สวัสดีค่ะพี่ฟังรีวิวนะคะนี้มาทำน้ำเฮลบูบอยนะคะ น้ำแดงนะคะ อันดับแรกเราต้องต้มน้ำให้เขาเดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วปิดไฟเลยนะคะ ใส่เฮลบูบอยลงไปเลยค่ะ จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่นะคะ คนให้เขาเข้ากัน เสร็จแล้วรอให้เขาเย็นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเทใส่พิมพ์เลยนะคะ นี่เป็นพิมพ์ไอติมนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีพิมพ์เราก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพราะเขาค่อนข้างที่จะเหลือเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เทใส่ถุงนี่ค่ะ แล้วก็มัดปากเขานะคะ แบบนี้ง่ายๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นี่เห็นไหม ง่ายๆเลยนะคะ มัดปากถุงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ตู้เย็นเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะตัวที่เป็นพิมพ์ พอดีตัวนี้ตอนที่เอาเข้าไปเขา หกนิดหน่อยโอ๊ย แกะออกมาแล้วเขาก็หักค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะ ชิมได้เหมือนเดิมค่ะนี่นะคะจะอร่อยเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามีวิธีการกินอีกแบบหนึ่งให้นะคะ อันนี้เราเอาเศษๆที่มัน ไม่ค่อยดีออกมานะคะ ใส่ตรงแก้วเลยค่ะ แล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งออกมาที่ใส่ถุงนะคะ แล้วก็เติมนมลงไปค่ะ ก็จะเป็นนมเย็นแล้วนะคะเนี่ยเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ นี่ดูสิ สีสันสวยงาม สีชมพูอร่อยค่ะ เย็นชื่นใจ